มาออกแล้ว ขณะนี้ ลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำ หนุ่มแสนชัยเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแปดลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำอยู่หนุ่มแสนชัยเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้ายเจ็ดลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำ หนุ่มแสนชัยเป็นตัวที่สอง ไข่เจียวที่สามบินไปเฮที่สี่ ขณะนี้ลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำ ขณะนี้ ลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำ ติดตามด้วย ก้องเกรียงไกรและสตอม มาออกแล้ว ขณะนี้ ลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำ หนุ่มแสนชัยเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแปดลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำอยู่หนุ่มแสนชัยเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้ายเจ็ดลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำ หนุ่มแสนชัยเป็นตัวที่สอง ไข่เจียวที่สามบินไปเฮที่สี่ ขณะนี้ลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำ ขณะนี้ ลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำ ติดตามด้วย ก้องเกรียงไกรและสตอม